หนูรู้เท่าทันสื่อ ตอนโฆษณาเกินจริง โอ้โห น้องแตงกวาไปทำอะไรมาครับ ทำไมหน้าดำอย่างนี้ล่ะ สงสัยไปเล่นกลางแดดมาใช่ไหมเนี่ย
ครีมทาหน้าขาวเด้ง รับรองใช้แล้วขาวใสในสามวัน
อะอะอย่าบอกนะว่าเชื่อโฆษณา เชื่อเหรอครับว่าใช้ครีมหน้าขาวแล้วจะขาวใสได้ภายในสามวันจริงๆอะ เด็กๆที่ดูรายการอยู่ เชื่อโฆษณาไหมว่าใช้ครีมแล้วหน้าน้องแตงกวาจะขาวใสได้ในสามวัน เชื่อโฆษณาไหมครับ เอาอย่างนี้เรามาเล่นเกมจริงหรือไม่กันดีกว่า น้องๆตั้งใจดูโฆษณานะครับ
เอมิล นมที่มีแคลเซียมสูงทำให้ร่างกายเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว
คำถาม จริงหรือไม่กินนมแล้วเด็กจะตัวสูงอย่างรวดเร็วเหมือนในโฆษณา เฉลย ไม่จริงครับ
อยากผอมไม่ยาก ระเบิดไขมันด้วยอาหารเสริมลดน้ำหนัก รับรองผอมแน่ในเจ็ดวัน
คำถาม จริงหรือไม่กินอาหารเสริมลดน้ำหนักแล้วจะผอมได้เหมือนในโฆษณา คำตอบที่ถูกต้องคือ ไม่จริงครับ
แชมพูมหัศจรรย์ สระแล้วผมหยิกจะเหยียดตรงทันที
คำถาม จริงหรือไม่ใช้แชมพูมหัศจรรย์แล้วผมหยิกจะกลายเป็นผมตรงเหมือนในโฆษณา เฉลย ไม่จริงครับ ทั้งหมดเป็นเทคนิคตกแต่งภาพโฆษณาเพื่อทำให้เราเชื่อว่าสินค้าทำให้เป็นจริงได้ เป็นภาพโฆษณาเกินจริงครับ ต่อจากนี้ไปถ้าเด็กๆเห็นโฆษณาเกินจริงเด็กๆจะเชื่อไหมครับ เก่งมากครับเด็กๆต้องระวังไม่เชื่อโฆษณาเกินจริงนะครับ